อ่ะข้อสิบนะครับ ต่อเลยเนาะ <coughs> อีกนิดเดียวทนหน่อยนะครับ ข้อสิบนะครับ ง่ายๆ โจทย์ให้ P Q R S เป็นประพจน์ การอ้างเหตุผลเหตุหนึ่งเหตุสองเป็นอย่างนี้ ถามว่า ประพจน์ข้อใดนะครับ ที่เอามาเป็นผลและจะทำให้สมเหตุสมผล จำได้ไหมหลักการทำทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเราให้เหตุเป็นจริงทั้งหมดแบบที่หนึ่งนะเหตุเป็นจริงทั้งหมด แล้วไปหาว่าผลข้อไหนเป็นจริง ข้อนั้นใช้ได้ ดีไหม ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะพร้อมแล้วมาดู ตอนนี้ในการกำหนดเหตุให้เป็นจริงนะครับสำหรับข้อนี้ นะครูตั้งไว้ก่อนนะครูอยากให้ตัวนี้เป็นจริงอยากให้ตัวนี้เป็นจริง ในการกำหนดเหตุให้เป็นจริงนะฮะ เราลองพิจารณาเหตุที่สองก่อนจะง่ายกว่า เหตุที่สองเนี่ยมันคือ R แล้ว not S น้องๆบอกว่า ให้ตัวนี้เป็นจริงเนี่ยมันยากจังมันมีสามกรณีใช่ไหม ลองดูนะครูลองแปลงก่อนยังไม่แยกกรณีนะฮะ หน้าแล้วหลังได้ not หน้า หรือ หลัง จำได้ปะ โอเคไหม เสร็จแล้วครูก็ลองดึงนิเสธออกมาก่อน มันก็จะกลายเป็น R และ S ทันไหมฮะ น้องๆครับครูตั้งเหตุการณ์เอาไว้ว่าอยากให้เหตุที่สองเป็นจริง น้องช่วยดูนะ อยากให้ตัวนี้เป็นจริง นิเสธอันนี้ได้จริงแปลว่า R และ S ต้องเป็นไงครับ นะฮะแสดงว่า R และ S จะต้องเป็นเท็จถูกไหม R และ S จะต้องเป็นเท็จ นะมันถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาว่าเหตุสองเป็นจริง ทันนะครับครูยังไม่รู้หรอกว่า R เป็นเท่าไหร่ S เป็นอะไร ต่อมามาดูเหตุที่หนึ่ง นะฮะเหตุที่หนึ่งเป็นยังไง P หรือ Q แล้ว R และ S อ่ะช่วยกันคิดนะวิเคราะห์มันทั้งก้อนนั่นแหละเนื่องจากว่า R และ S มันเป็นเท็จใช่ไหมจากอันเนี้ย R และ S มันเป็นเท็จ ฉะนั้นอยากให้ประพจน์นี้เป็นจริง อยากให้ทั้งหมดเนี้ยเป็นจริงตัวหน้าต้องเป็นอะไรครับ แล้วครูเขียนทำไมเท็จแล้วเขียนจริงอีกแล้ว เดี๋ยวงงกันตายเลย อย่า R และ S เป็นเท็จนะฮะ R และ S เป็นเท็จแต่อยากให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงน้องๆครับ P หรือ Q ควรจะเป็นจริงหรือควรจะเป็นเท็จ P หรือ Q นี่นะ อยากให้ทั้งหมดนี้เป็นจริง ถ้าเกิด P หรือ Q มันเป็นจริง มันก็ออกมาเป็นเท็จสิ ฉะนั้น P หรือ Q ต้องเป็นเท็จครับ เข้าใจไหม ตัวนี้มันควรจะได้เท็จ ใช่ไหม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็นจริง ดังนั้นถ้า P หรือ Q เป็นเท็จ แสดงว่า P ต้องเป็นเท็จ และ Q ก็ต้องเป็นเท็จด้วย ถูกไหมฮะ มันถึงจะได้เท็จจริงๆ เท็จแน่ๆ เดี๋ยวงงอีก เรื่องนี้พูดอะไรผิดนิดนึงงงเลย โอเคนะฮะ อ่ะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ น้องไปไล่เช็ค choice ดูนะครับ เช็ค choice choice ที่หนึ่งเขาบอกว่าจะให้ผล ให้ผลเป็นไง ผลเป็น P P มันเป็นเท็จ แล้ว choice ที่หนึ่งผลเป็น P แสดงว่าผลเป็นเท็จ ผลเป็นเท็จใช้ไม่ได้ เหตุจริงและผลต้องจริงด้วย Q อีก ข้อสองเป็น Q Q เป็นอะไร Q เป็นเท็จ เอาเท็จใช้ไม่ได้อีก ข้อสามฮะ ข้อสามยาว เขียนดีกว่า อ่ะ ข้อสามนะ choice ที่สาม เขาบอกว่า not P และ not Q P มันเป็นจริง ใช่ไหม P มันเป็นจริง เพราะฉะนั้น not P มันก็ อ่ะ P มันเป็นเท็จ not P มันเป็นจริง โอ้ งง Q มันเป็นเท็จ not Q ก็เป็นจริง นะครับ จริงและจริงก็ได้จริง อ่ะ ช้อยที่สามเป็นจริง ตอบช้อยที่สามนะ คิดให้ทัน พูดผิดนี่งงเลยนะฮะ ดูรู้เรื่องนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องก็ดูหลายๆรอบ not P นะครับ คือ P เป็นเท็จ not P เป็นจริง Q เป็นเท็จ not Q เป็นจริงนะครับ เชื่อมด้วยและ ก็ออกมาเป็นจริง ข้อสามก็คือผลที่เป็นจริง ใช้ข้อสามมันจะสมเหตุสมผล โอเคไหม อืม เรียบร้อย ตอบช้อยที่สามนะครับ ข้อสิบ โอเคไหมครับ เรื่องตรรกศาสตร์ก็จะออกประมาณนี้ แต่บางทีมันไปผสมตรีโกณผสมแคลคูลัสผสมจริงเท็จเท็จจริงนะครับ ก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่กว้างๆหน่อย แต่ในการผสมนะ น้องๆจะเห็นว่าผสมเนื้อหาอื่น เนื้อหาอื่นมันจะไม่ยาก มันจะกลับมายากที่ตรรกศาสตร์นี่แหละนะโอเคนะครับ ก็ดูครบแล้วนะครับ สรุปเนื้อหาแล้วก็โจทย์ตัวอย่าง สิบ ข้อนะครับ ลองดูดีๆแล้วกัน ตัวที่เจอบ่อยๆ ทุกครั้งก็คือสมมูลสัจจนิรันดร์นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวบ่งปริมาณ อันเนี้ยการอ้างเหตุผลเนี้ยช่วงหลังๆอาจจะมีน้อยลง แต่ว่าถ้ามีขึ้นมาก็ต้องทำได้เนาะ สักครั้งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้ โอเคนะครับ ขอให้น้องๆฝึกซ้อมกันดีๆ และอย่าลืมติดตามเรื่องอื่นๆ เช่นจำนวนจริง ฟังก์ชันเมทริกซ์นะครับ แล้วก็เรื่องภาคตัดกรวยอะไร ติดตามให้ครบอะฮะนะครับ เพื่อเตรียมตัวสอบให้ดีๆ แน่นๆ โอเคนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ แล้วพบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์ได้นะครับ ในคลิปอื่นๆ สำหรับชุดนี้ตรรกศาสตร์ก็คงต้องจบนะครับ จบแค่นี้ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ